ช่างต้นทาทาชลบุรี
โอเคครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะไม่เอาก่อนนะ อันนี้เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งรถมีอาการคือวิ่งวิ่งแล้วก็ดับนะสตาร์ทไม่ติด อ่ะสตาร์ท สตาร์ทเร่งเลย ไฟชาร์จอยู่ที่สิบสองอ่ะ ลดลงเรื่อยๆเอาดึงขั้วออก ดึงขั้ว ดึงขั้ว บวกออกรถดับเลยนะแสดงว่าไดชาร์จไม่ชาร์จนะ ไดชาร์จไม่ทำงาน ไดชาร์จนะ อันนี้ลูกใหม่ เท แล้วก็ปลั๊กอันนี้ อันนี้ตัวตัวทาทาแต่ว่าไส้ในแปลงมาแล้วนะ อ่า แล้วก็ปลั๊กไม่มี นี่เดี๋ยวหาปลั๊กเดิมใส่ด้วย มีมอเตอร์สตาร์ทตัวหนึ่งด้วยนะ อันนี้มอเตอร์สตาร์ทแปลงนะไม่ใช่ของแท้ ดูตูดแตกอยู่นี่ อ่าหลังจากเปลี่ยนไดชาร์จกับมอเตอร์สตาร์ท ไฟขึ้น สามจุดเก้านะ อ่า ดูข้อข้อข้อว่า อ่า รถไม่ดับนะ สวิตช์ยกเลี้ยวนะเนี่ยมีปัญหานะ ไม่ล็อก ดู งอกแงกเนี่ยนะ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนสวิตช์ยกเลี้ยวด้วย เปลี่ยนสวิตช์ยกเลี้ยวนะ ระบบไฟพัดลมตัดต่อ อยู่ใต้ชุดกล่องฟิวส์นะอันนี้เดี๋ยวทำคืนเดิม เพราะไฟมันเด้งโชว์เกี่ยวกับพัดลม สอบวิ่ง test กันดูนะ รถวิ่งได้ปกตินะ โอเคคันนี้จะคันนี้จะเป็นสองระบบนะทั้ง N ทั้ง L นะเครื่องมันจะเดินแปลกๆอยู่อะ อ่าอันนี้หัวเทียนใหม่แล้วคอยใหม่แล้ว จะเป็นที่ระบบ ระบบระบบแก๊สนะเนี่ย แต่วิ่งได้ โอเคตามนี้นะ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ก็เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการเร่งไม่ขึ้นวิ่งวิ่งแล้วก็บางทีก็ดับไปเลยนะสตาร์ทไม่ติดสาเหตุหลักๆเลยนะเกิดจากไดชาร์จนะไดชาร์จมีปัญหาแล้วก็มอเตอร์สตาร์ทเสีย ระบบไฟพัดลมแปลงมานะตัดต่อตรงแล้วก็หัวเทียน เป็นเป็นของเทียมนะใช้ไม่ได้นะนี่จับเปลี่ยนของแท้ใส่เสร็จเรียบร้อยนะ จบสวยๆนะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศู ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ